กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck สายพิธีกรรมนะครับก็คือ deck แวนเดสนั่นเองครับผม skill ที่เราจะใช้ครับผมจะมี2 skill นะก็คือ Master of Ritual 1 หรือ Master of Ritual 2 ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะ แต่ถ้าเกิดอยากจะ save ชีวิตก็ Master of Ritual 2 ครับผมจะเป็นอะไรที่แสบมากๆสุดๆเลย โดยหลักๆนะครับผมความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับผมก็คือ ตัวนี้นะครับผมตัวแวนเดสเลเวล8นะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเล็งการ์ดใบอื่นได้เลยนะ จนกว่าต้องเล็งการ์ดใบนี้ทุกครั้งนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์การ์ดฝ่ายตรงข้าม เราสามารถเอาแวนเดสจากใน deck ขึ้นมือนะ และถ้าหากเรา combo คู่กับการ์ดดีจินนะครับใบนี้นะ ก็คือหา monster พิธีกรรมครับผมที่ใช้การ์ดดีจินตัวนี้ครับผมเป็นวัตถุดิบนะ จะไม่ตกเป็นเป้าหมาย target นะครับ ย้ำอีกรอบครับผมฝ่ายตรงข้าม จะทำอะไรต้องมาทำใบนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดเราใช้ใบนี้โดยมีวัตถุดิบการ์ดใบนี้อยู่ด้วย ก็หมายความว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเล็งการ์ดใบนี้ได้นะครับ มันก็เป็น combo ขัดกันทำให้เมื่อ combo นี้ติดขึ้นมานะครับผมฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยก็คือง่อยแดกนะครับ การที่จะเอาการ์ดใบนี้ลงได้มีทางเดียวเท่านั้นก็คือต้องมีพลังโจมตีที่ใหญ่กว่าเขาเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดมี monster ที่มีพูดง่ายก็คือต้องเอา monster ที่ใหญ่กว่าตีตายเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิด monster ที่ตีตายก็เราก็ใช้การ์ดใบนี้ครับผม ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีการอัญเชิญ monster นะครับผมที่ อัญเชิญแบบพิเศษขึ้นมานะครับผมเราก็สามารถรีมูฟการ์ดใบนั้นทิ้งได้นะ1 turn 1ครั้งนะครับพูดง่ายก็คือถ้าเกิด ฝ่ายตรงข้ามลง monster แบบพิเศษมาที่มีพลังโจมตีมากกว่าเรานะครับผมเราก็รีมูฟการ์ดใบนั้นทิ้งซะจบนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมฝ่ายตรงข้ามมีตุกติกแผงหลังอะไรขึ้นมานะครับเราก็สามารถใช้การ์ดแวนเดสครับผมตัวของหมาตัวนี้ทำการรีมูฟได้นะ แต่ต้องเป็นซึ่งการ์ดที่จะรีมูฟเราได้เนี่ยก็มีแค่ไม่กี่ใบไอ้การ์ดที่จะจัดการการ์ดใบนี้ได้นะครับผมที่มาจาก combo ดีจินตรงส่วนนี้มีไม่กี่ใบนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก การ์ดที่ไม่มี target นะครับผมพวกการ์ด บิลฟอร์ดน้ำนะครับผมหรือไม่ก็วอฟดีอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแท็บไอ้พวกเกี่ยวกับคานาเดียคามาคัตอันนี้จบเฮครับผมเพราะว่าเป็นการ์ดมี target นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับผมหน้าที่หลักๆของ Slayer นะครับผมหรือการ์ดตัวอื่นก็มีหน้าที่ทำการต่อ combo นะก็คือต้องหาการ์ดครับผม combo แวนเดสมาให้ครบให้ได้นะครับนะหลักๆของเราก็คือถ้ามีใบนี้1ใบนะครับผมต่อด้วยใบนี้นะครับผมเซตนี้1ใบนะไม้1ใบดาจิน1ใบนี่ก็คือครบเลยนะครับ6 6 10นะครับผมตัวส่วนนี้นะก็จัดได้เลยนะครับตัวของ Origin นะครับผมจะทำให้ monster ของเราเนี่ยทนการถูกทำลายได้1ครั้งนะครับจากการต่อสู้หรือเฟกการ์ดก็ตามนะซึ่งพูดง่ายก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามลงตัวใหญ่มาแล้วในสุสานเรามี Origin อยู่เราก็รีมูฟทิ้งทา ต้านการถูกทำลายได้1ครั้งนะครับส่วนที่เหลือครับผมก็จะเป็นพวกการ์ด search หลายๆอย่างนะตัวนี้ก็เป็น monster พิธีการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมนะครับเพื่ออัญเชิญนะหลักๆของเราจะใช้ในส่วนของอัญเชิญ Slayer นะครับเพื่ออัญเชิญ Slayer ขึ้นมานะครับผมเพราะว่า Slayer เนี่ยเมื่อถูกทำลายนะครับผมตกลงสุสานนะครับเราสามารถเอาการ์ดแวนเดสครับผมจากใน deck นะครับขึ้นมือได้1ใบนะเวทมนต์พิธีกรรมแวนเดสครับผมขึ้นมือแล้วก็เอา monster แวนเดสลงสุสานเราพูดง่ายคือถ้าเกิดใบนี้ถูกทำลายเอา Origin ขึ้นเอาเซเลสลงสุสานเอาตัวใหญ่ลงสุสานนะครับผมเพื่อเตรียม combo ให้พร้อมนะแค่นี้ก็จะเป็น combo ที่เรียกว่าติดขึ้นมานะครับผมติดขึ้นมาคือจบเหนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเจอ deck นี้เข้าไปนะครับ หลักๆแล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ลงตัวใหญ่หรอกเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามลงตัวใหญ่มาก็ยอมแพ้กันหมดนะครับ บูอายนะครับผมบูอายแน่นอนนะตัวใหญ่ของเขาเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะพวก 3,000 นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ลงแบบพิเศษทั้งนั้น เอฟเฟกต์ทำอะไรไม่ได้ครับต้องลงมาลงที่ตัวของตัวใหญ่ก่อนทั้งนั้นอ่ะลงมานะครับผมแผงหลังเพียบเลย เตรียมมาครับผมสเลน ลงมาปุ๊บนะครับถ้าถูกทำลายก็จบแต่ฝ่ายตรงข้ามลงคามาคัตก็โอเค combo พังนิดหน่อยนะครับ search ครับผม Origin ขึ้นมือนะครับ ขวดเล่นๆ 1,400 จั่วขึ้นมานะครับ ก็ใช้ Origin ไปนะครับเรียบร้อยนะครับ ตีให้ไปฝ่ายตรงข้ามปิดผนึกการโจมตีนะครับ ตี 1,400 ธรรมดาเอากันละกัน จั่วขึ้นมานะครับผมลงเดือจีนไปก็โอเคจบนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันฝ่ายตรงข้ามจะทำอะไรนะเพราะว่าเราก็เตรียมไว้เลยนะเพราะว่า หากฝ่ายตรงข้ามเคลียร์มอนเราได้เนี่ยแน่นอนครับผมดีจินมาแล้วนะครับผมดีจินมาแล้วมอน8ดาวใน อยู่ในสุสานแล้วแค่นี้เราก็เตรียม combo ไว้พร้อมแล้ว สตาร์ทนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อนนะครับ ฮิราติกนะครับผม เนี่ยครบเลยนะ combo เรา <laughs> ลงไปก่อนนะครับผมแวนเดสต่อยหนึ่งทีครับผมฝ่ายตรงข้ามเคาน์เตอร์นะไม่งั้นสนุกแน่นอนนะครับผมเนี่ยปึ๊บปึ๊บลงมานะครับ ไม่ตกเป็นเป้าหมาย target และมี field อยู่ด้วยนะโอ้โห แต่ก็ทำได้แค่นี้ก็คือตีไปตามปกติไปนะครับ ตีไปนะครับ จั่วมาเขาไม่ยอมให้เราตีต่อนะเขาจะใช้ Master Ritual หรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ เราถมสุสานนะครับผมพร้อมครับผม Slayer ลงมานะครับ เมื่อกี้ใช้ส่วนประกอบเป็นดีจินด้วยนะครับผมดังนั้นตอนนี้นะครับผมตัวของ Slayer ตัวนี้นะครับผมแวนเดส Slayer จะไม่ตกเป็นเป้าหมาย target ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผม move หนึ่งทีนะเพราะว่าต้องการให้มั่นใจนะครับว่าเราต้องมีพลังตีสูงกว่าเขาแน่นอนโอเคถมสุสานพร้อมครับลงไปนะครับผม ส่วนประกอบนะครับผมดีจิน1ใบนะครับผมกับดีจินแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยนะครับ 3,000 นะครับผมไม่ตกเป็นเป้าหมาย target นะครับ ตีไปฟิลรีมูฟตีซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเรามี field อยู่สามารถตีได้2ที ตีผ่าน monster อีกเดียวนะครับ ทิ้งการ์ดนะครับผม ลงไปนะครับตีซ้ำอีกทีหนึ่งฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้นะครับ ทำอะไรไม่ได้ครับผมเปิดเป็น target ไม่ได้นะครับ พวกตระกูลคาม่าคัทนี่คือจบเลยนะ จะพูดถูกก็คือตระกูล target การ์ดมากกว่านะครับผมการ์ดทุกใบที่เป็น target ก็คือจบเลยนะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ ลงมานะครับ กลาง field ทิ้งการ์ด search การ์ดนะครับ ลงไปตั้งป้องกันเอาตัวรอดชั่วครู่นะครับ จั่วการ์ดขึ้นมาลงมา search Sonic Burst เอา Origin ขึ้นมือ ดึงหมากลับขึ้นมานะครับผมทำการพิธีกรรมนะครับ ลงไปตีครับผมตีอีกที่ 3,000 นะครับ ไปดูข้ามใช้ Master Ritual นะครับ อย่างที่บอกเราไม่ตกเป็นเป้าหมาย target นะครับ และมีอะไรลงมาต้องมาลงการ์ดใบนี้ซึ่งหมายความว่า ลงมาง่อยครับ ลงมายืนง่อยนะครับผมทำอะไรไม่ได้ฝ่ายตรงข้ามกดยอมแพ้นะครับผมนะเพราะว่าลงมาเล็ง target ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่ตกเป็นเป้าหมาย target นะก็กลายเป็นว่าฝ่ายตรงข้ามลงมายืนง่อยก็ยอมแพ้ไปนะครับ กลาง field นะครับผม ทิ้งการ์ด search การ์ดนะครับ ลงไปตั้งป้องกันก่อนนะ ไกอานะครับ อันนี้ก็คือ ไม่มีอะไรนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็ยอมไปดื้อๆเลยนะครับ มันเป็น deck ที่ถือว่าถ้าติดมารับมือค่อนข้างจะยากนะ พวกสาย target ยุคปัจจุบันก็ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับผมใครที่รำคาญพวก target นะครับผมใช้ combo นี้รับประกันเลยว่าฝ่ายตรงข้ามปวดหัวแน่นอนนะครับแวนเดสก็เป็นหนึ่งในธีมการ์ดที่จัดง่ายนะครับผมจัดง่ายแล้วก็เก่งด้วยนะเพียงแต่ว่ามันมีปัญหาก็คือมันต้องรอเตรียมการ์ดเตรียม combo นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผมก็ทิ้งการ์ด search การ์ดนะครับผมลงมา search การ์ดต่อนะครับ อันนี้ก็ลองใช้แบบนี้ดูบ้างนะครับลองใช้ monster level 7บ้างนะแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เห็นไหมครับผม search มานะครับหลายๆอย่าง ลงไปหวดนะครับผมตีอีกทีหนึ่งนะ combo แสบสุดแล้วผมก็คือ combo ของตัวเลเวล8เท่านั้นนะดังนั้นหลังๆผมก็ปรับนะครับผมเป็นเลเวล8ใส่3ใบไปเลยนะครับ เนี่ยไม่ตกเป็นเป้าหมาย target ครับ ดังนั้นฝ่ายตรงข้ามเล็งได้แค่นี้นะแล้วก็จบนะครับ อย่างที่บอกครับผมว่าตัวของดีจินเนี่ยก็ถือว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับฝ่ายตรงข้ามพอสมควรนะ แวนเดสครับผมหาการ์ดจากไหนครับผมเป็นหนึ่งใน deck ที่หาง่ายนะครับนะ เพราะว่าการ์ดบล็อกแวนเดสส่วนใหญ่ไม่ใช่บอกทั้งบอกแวนเดสทั้งหมดนะครับผมแวนเดสทั้งหมดอยู่กล่องเดียวนะครับผมนั่นก็คือตัวก่อน Curse of Death ครับกล่อง Curse of Death นะครับกล่องนี้นะครับผมจะเป็นกล่องที่รวมการ์ดแวนเดสทั้งหมดเลยนะแวนเดสไม่เคยไปอยู่ชุดอื่นเลยครับอยู่ชุดเดียวครับผม Curse of Death นะครับมันน่าจะเป็นมอน deck ตีพิธีกรรมที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดในช่วงนี้ได้เลยนะครับ นะแวนเดสทุกตัวนะครับผมอยู่ในกล่องเดียวกันนะครับผมก็คือ Curse of Death หมดเลยนะ การ์ดแวนเดสทั้งหมดนะตามนี้เลยนะครับส่วนการ์ดที่จะทำสร้างความปัญหากับพวกเรานะครับผมก็จะมี Sonic Bird ครับผมตัวนี้มันอยู่ชุดแรก Ultimate Rising นะครับก็เป็นหัวใจหลักนะครับผมแล้วก็ดีจินนะครับผมอันนี้ก็ไป ตี drop เอาแล้วกันเอาตัว SR ไปแลกการ์ดแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ จะเป็น deck ที่เรียกว่าจัดง่ายมากนะในส่วนของ Van Dead นะครับผมทีม Van Dead โอเคนะครับหลักๆก็มีเพียงเท่านี้หากชอบนะครับผม deck นี้ก็กดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันได้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ